สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพามากินแกงเขียวหวานไก่ยกบ่ได้ <laughs> มันหล่นแล้วพี่น้อง ก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ามากินกันเลยค่ะแกงเขียวหวานไก่ ผักมีบักแตงเอาบักแตงมาแกมเนาะพี่น้องเนาะไปกินกันเลย อันดับแรกนี่จินจะซดน้ำก่อน ซดบะเขือก่อน มันหล่น อืม แซ่บมากพี่น้อง ใส่บะเขือ ขนมจีนยังร้อนๆอยู่พี่น้องยังห่อนๆอยู่เลยควันออก มาจ้ะมา แซ่บๆน้ำกันเลย โอ้ยล้นถ้วยล้นซ้ำแล้วพี่น้อง มา อืม นี่เลยกินกับ ขนมจีนเนาะจากแกงเขียวหวานกับขนมจีน แกงเขียวหวานไก่ มีเลือดไก่ มาเด้อจ้ามาแซ่บๆน้ำกันเนี่ย แตงอ่อนดีๆพี่น้อง ลูกโดด นี่เลยกะทิมันๆเลยพี่น้อง สดน้ำแซ่บคัก นะ